สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจ Benny To Fit ค่ะ มาแล้วนะจ๊ะวันนี้เดี๋ยวพาออกกำลังกายแบบ ยี่สิบ นาที burn burn เลยจ้าทุกคน ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเอาแบบ burn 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 นะคะแล้วแบบเป็นท่าที่ไม่ต้องกระโดดด้วยนี่เป็นท่าที่ใช้เสื่อโยคะนั่งทำชิวๆนะคะ มาแล้วมาแล้วอ่ะแต่ก่อนอื่นที่จะไปออกกำลังกายกันนะคะเช็คเสียงให้หน่อยว่าเสียงชัดเจนไหมค่ะถ้าเสียงชัดเจนพิมพ์ห้าห้าห้าอืม มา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  เดี๋ยวจะพา burn แบบยี่สิบนาทีหุ่นก็ดีได้อ๋อเจ็บปาก ร้อนในนะคะ ไม่ได้เกิดจากการกินน้ำน้อย <laughs> ไม่ได้เกิดจากการนอนดึกนะเกิดจากการกัดกินอาหาร กินของอร่อยแล้วก็เผลอกัดปากโหเจ็บมากเลยอะค่ะ ใช้เสื่อโยคะนั่งทำชิวๆนะคะ มาแล้วมาแล้ว เสียงดีค่ะโอเคทุกคน
มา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 
เสียงดีเสียงดีขออนุญาตปักหมุดก่อน
เดี๋ยวจะพา burn แบบยี่สิบนาทีหุ่นก็ดีได้อ๋อเจ็บปาก
อ่า มากันหรือยังคะมาแล้วก็อย่าลืมนะคะเช็คเสียงให้ด้วยถ้าเสียงชัดเจนพิมพ์ว่าห้าห้าห้าค่ะ สักครู่หนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวรอสมาชิกมาก่อน มามาค่ะ ฮึบ พร้อมไหมคะวันนี้เพลงเพลงพร้อมไหม เพลงพร้อมคนพร้อม แล้วทางบ้านพร้อมไหมจ๊ะทางนี้พร้อมนะทางบ้านพร้อมไหม เอ๊บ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 เอ้ยเน็ตช้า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  โอเค โอเคมาทุกอย่างพร้อมค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากท่าแรกกันก่อนนะคะท่าแรกโดยการที่เราใช้เสื่อโยคะในการออกกำลังกายแต่ตอนนี้ยุงเยอะมาก นะคะง่ายนิดเดียวค่ะในท่าแรกนะคะเดี๋ยวเราจะทำท่าที่มีชื่อว่า Mountain Climber นะคะ แบบนี้ อ่าวันนี้ฝนตกอากาศเย็นนะคะหนาวใส่เสื้อมาด้วยเดี๋ยวถอดซะหน่อยออกกำลังกายไม่ถนัดถอดก่อน ต้องการความเท่ แน่ มาค่ะมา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  Mountain Climber นะคะ เอ่อ ยี่สิบครั้งห้าเซตเริ่มนะคะเริ่มเริ่มเริ่มค่อยๆเริ่มให้ร่างกายแบบพีคขึ้นไปนะคะทำไปพร้อมกัน ยี่สิบนาที cardio เอามันออกไป พร้อมแล้วไปนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เย้ วันนี้นะคะท่าที่นำมาฝากกันนะคะ ไม่มีท่ายืนเลยนะ มันจะทำให้ สามารถทำได้ บางคนที่แบบเฮ้ยเจ็บต้นขาเจ็บเข่าอยู่เจ็บอะไรอยู่ได้ทำได้หมดเลย ไปเซตที่สองกันค่ะ มาหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ เย้ เซตที่สองแล้วเหงื่อเริ่มมายัง ซึมๆเนาะเหงื่อซึมๆเนาะ มามา ต่อไปค่ะเซตที่สามเราจะเล่นกันเร็วนะคะเป็นการออกกำลังกายแบบฮิตนะคะ เล่นเร็ว พักน้อย เหงื่อแตกเยอะหนึ่งสองสามไป หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ และการ cardio วันนี้นะคะจะเน้นไปในส่วนของหน้าท้องที่โดนแบบ มากๆเลยใครที่อยากหุ่นดีแล้วมีเวลาน้อยแค่ยี่สิบนาทีคลิปนี้เลยค่ะ ไปไปไป
เพราะเต็มไปด้วยพลังจากห้าสารสกัดสมุนไพร
ไปต่อเซตที่สามค่ะ ยุงเยอะมากนะคะวันนี้ ยุง ฝนตก ฝนตกยุงเข้าบ้าน อ่ะเซตที่สามค่ะหนึ่งสองสามไปหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเย้ เราจะเล่นไปเรื่อยๆเลยนะคะวันนี้มีด้วยกันทั้งหมดห้าท่า ท่าละยี่สิบครั้งห้าเซต นะคะ ทำไปพร้อมๆกัน จ้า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 ไปเซตที่สี่ค่ะไปอัพหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเยี่ยม เหลืออีกเซตเดียวแล้ว ท่าแรกท่าแรกท่าแรก ยังไหวไหมจ๊ะ จ้าจ้ามาจ้า เย่ อึ๊บ เฮ้ย เซตสุดท้ายแล้วนะคะ ของท่านี้ทุกคนหนึ่งสองสามไป สองสามสี่ห้าเอ้ามาหกเจ็ดแปดเก้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเย้ เดี๋ยวเราไปท่าที่สองกันค่ะท่าที่สองมีชื่อว่า plank twist เล่นเก็บเอวด้านข้างหน่อย เอวจะได้ S นะคะ เอว S แบบนาฬิกาทรายไม่เอาแบบขวดน้ำนะคะนี่คือคอนี่คือเอวไม่ได้ไม่ได้ มาทุกคน ศอกนะคะลงพื้นเตรียมท่าในแบบ able plank นะคะแล้วทวิสไปนะคะ ค่ะ ซ้ายหนึ่งขวาสองไปเลยวันนี้เราเล่นเร็วนะคะ อ่ะพร้อมแล้วทุกคนยกตัวขึ้น นับยี่สิบนะคะมีหมดห้าเซตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เย้ พักก่อน แขนนะคะมันก็จะตึงๆหน่อยก็กระดุกกระดิกหน่อยนะคะเดี๋ยวก็จะหายหายตึงพร้อมแล้วไปยกตัวขึ้นมาหนึ่งสองสามทวิสไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้ my god ยืดแขนไปค่ะยืดแขนไป มากกว่าหน้าท้องที่เจ็บปวดและความเหนื่อยของเรานะคะนั่นคือต้นแขนของเรานะคะถูกถูกใช้งานด้วย ฮึบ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 เลยอ่ะ เซตที่สามค่ะยกตัวขึ้นมาพร้อมแล้วไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้ยุง สามเซตแล้วสามเซตแล้วค่ะใครเหนื่อยพักก่อนใครไม่เหนื่อยไปต่อใครเหนื่อยพักก่อนใครไม่เหนื่อยไปต่อเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยไปต่อจ้าจ้าจ้ามามาหนึ่งสองสามไปฮึบสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เย้ ไม่ธรรมดา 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 โอ้ my god my god เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วทุกคน เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ เริ่มเหนื่อยแล้ว ใครที่ยังไม่เหนื่อยไปต่อเลย ปั๊มปั๊มปั๊มอัดไปเลย ใครที่เหนื่อยแล้วพอก่อนพักก่อน หายใจก่อน หายใจก่อนนะคะ เดี๋ยวเป็นหันตัวเองให้โดนพัดลมก่อน เพราะยุงเยอะมากตอนนี้ มาทุกคน ไปต่อ เซตที่เท่าไหร่แล้วจำได้บ่ เซตที่เท่าไหร่คะ เซตที่สาม ยกตัวขึ้นมาเลย ฮึบเอ้ยพร้อมแล้วไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า เซตที่สามแล้ว วันนี้เรามีห้า ตามตั้งแต่เซตแรกไปจนถึงจบเลยนะคะ มีห้าค่ะ ห้าท่า ท่าละห้าเซต สู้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  เฮ้ย หายใจก่อน ไปต่อเซตที่สี่นะ มาค่ะ ไปต่อเซตที่สี่ค่ะ twist เลย ไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ๋อเหลืออีกหนึ่งเซต อีกหนึ่งเซตสุดท้ายของท่านี้ ตอนนี้ทุกคนเหงื่อซึมแน่นอน เหงื่อมาแล้วค่ะ เหงื่อมาแล้ว พร้อมแล้ว ยกตัวขึ้นมา ไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้ สุดยอด พักสักครู่หนึ่งก่อนนะจ๊ะ พักสักครู่หนึ่งก่อน ถามว่าดื่มอะไร นี่เป็นชานะคะ ชาช่วย burn ในขณะออกกำลังกาย มันทำให้เราไม่ต้องออกกำลังกายหนัก ทำให้เราไม่ต้องออกกำลังกายนานนะคะ ช่วยสลายไขมันออกมาได้ดีมาก วู้ ท่าต่อไปค่ะ plank jack วันนี้เราจะใช้เสื่อโยคะ แล้วก็นั่งนั่งนอนนอนนี่แหละ plank jack นะคะ ยี่สิบ ครั้งเหมือนเดิม ห้า เซต มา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  ไม่ยากนะคะทุกคน สวัสดีวันอังคาร เป็นวันที่สดใสอีกหนึ่งวันนะคะ แล้ววันที่หนึ่งกันยาด้วย ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมากๆ มาค่ะ พร้อมแล้วนะ plank jack อ้าออกไปค่ะ แล้วนับหนึ่งนะคะ ทุกคนทำพร้อมๆกันนะ ยี่สิบไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เย้ ยุงกัดเขาอ่ะ <laughs> ยุงกัด พออยากให้บ้านร่มรื่นก็ปลูกต้นไม้เยอะเลยปลูกต้นไม้แบบเยอะมาก แต่พอฝนตกปุ๊บ ยุงเข้าบ้านแบบ เยอะมากเลยนะคะ ดีนะลูกไปโรงเรียน เดี๋ยววันนี้ค่อยจัดการยุง ลูกลูกโดนยุงกัดเนี่ยไม่ได้ เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลไม่ได้ ลำบากแม่ ไปค่ะเซตที่สองกัน หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เยี่ยม นี่คือท่าที่สามแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะวันนี้ ออกกำลังกายไม่เกิน ยี่สิบ นาที แต่ระหว่างพักเนี่ยไม่นับนะคะ ไม่นับนะ เพราะบางคนก็พักนาน บางคนก็พักสั้น เบนก็จะพักนาน <laughs> สายอู้ มา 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 <laughs> มีความดีดกับเพลงมากเลยวันนี้ เซตที่สามค่ะ ยกตัวขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เย้ ใช้ได้เลย ท่านี้ มันบวกความเหนื่อยมาตั้งแต่ท่าแรกนะคะ บวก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 มาเรื่อยดังนั้นเล่นตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะจ๊ะทุกคนที่รัก เซตที่สี่ค่ะ มา หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เย้ เย้ อีกหนึ่งเซต อีกหนึ่งเซต โอ้ my god อีกหนึ่งเซตนะคะ ไหวไหม ไม่ไหวบอกไหว ไปต่อค่ะ เซตสุดท้ายของท่านี้แล้ว มา ยกตัวขึ้นมา หนึ่ง สอง สาม ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอ้ ดูเหงื่อมันนี่นะคะ แบบว่า โอ้หยดติ๊งติ๊งติ๊ง โอ้ ตอนนี้นะคะ เครื่องร้อนแล้วนะ ต่อมาท่าต่อไปกันค่ะ วันนี้นะ ไม่ต้องยืนเลย อยู่กับเสื่อโยคะเลยค่ะ ก้มๆเงยๆกันอยู่อย่างนี้ เหงื่อออกดีนักแล แล้วก็ได้ครบทุกส่วนของร่างกายเลย เวลามีน้อยนะคะ เราต้องรีบก้าวขึ้นมาค่ะ แค่นี้ กดลง เอากลับไป อ่า แบบนี้นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบบนี้เลยนะคะ ยี่สิบ ครั้ง นับ หนึ่ง เซต ห้า ยกค่ะ ห้า เซต ท่าที่สี่แล้ว วันนี้เรามี ห้า ท่า ไป พร้อมแล้วนับ หนึ่ง สอง เฮ้ย นับผิด สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า อัพ ยี่สิบ กดแขนลง แขนเรานะคะ วันนี้จะรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่แขนไม่แข็งแรงจะรู้สึกว่า หู เมื่อยแขนมากเลยอะตอนนี้ ยุง ยุงรบกวนฉัน
Cleansing ที่ดี แค่สะอาดยังไม่พอ ต้องปลอดภัย ไม่ทำร้ายผิว
เซตสองค่ะ เซตสอง วันนี้มีห้า เอ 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 มา มา รัวรัวรัว ฮึบฮึบฮึบพร้อมแล้วขาไป อัพแปะ แปะ พร้อมแล้ว สาม ไป สี่ ฮึบ ห้า อัพ หก อัพ เจ็ด อัพ แปด อัพ เก้า อัพ สิบ อัพ สิบเอ็ด อัพ สิบสอง อัพ สิบสาม อัพ สิบสี่ อัพ สิบห้า อัพ สิบหก อัพ สิบเจ็ด อัพ สิบแปด อัพ สิบเก้า อัพสุดท้ายยี่สิบ เย้กดแขนลงค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อยพิมพ์หน่อย อ่าฝนตกไหมฝนตกไหม รามอินทราฝนตกค่ะวันนี้พิมพ์หน่อยว่าโซนที่ตัวเองอยู่ฝนตกไหมคะ รามอินทรามีนบุรีบางชันนะคะฝนตกตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ยังลงเม็ดพรำๆอยู่เลยอยู่ตรงไหนกันบ้างพิมพ์มาบอกหน่อยค่ะ วู้ เหนื่อยไป ต่อนะ ไปค่ะเซตที่เท่าไหร่แล้วเซตที่สาม มา ยืดตัวไประวังแขนด้วยนะคะอย่ากางตึงสุดนะคะทุกคนให้งอแขนนิดนึงค่ะงอศอกถ้าเราตึงสุดอย่างเงี้ยมันอาจจะบาดเจ็บได้งอไว้นิดนึงไป อัพ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอัพยี่สิบ และสำหรับทางบ้านนะคะ คลับสุขภาพแปดเก้าบ้านโค้ชฝนตกทุกเย็นเลยไม่ได้มาให้เล่นตามคลิปนี้ นะ เฮ้ย เท่าไหร่แล้วคะสามแล้วเนาะ ต่อเซตต่อไปเซตที่สี่แล้วเนาะ ช่วยนับด้วยนะคะ ช่วยนับด้วยบางทีก็หลงหลงไป นับไม่ถูก <laughs> เหนื่อยจัดๆร่างกายออกซิเจนไปเลี้ยงไม่เพียงพอ นับพลาด <laughs> ส่วนใหญ่จะนับขาดไอ้ส่วนใหญ่จะนับเกินไม่ค่อยนับขาด มาค่ะ ไปต่อเซตที่สี่ตอนนี้นะคะเหงื่อเป็นนะคะหยดติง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 เลยอ่ะสุดยอดมากๆเลยอ่ะดีพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าอัพยี่สิบ เย้ สี่แล้ว อีกเซตเดียวเซตสุดท้ายสู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อยใครไม่ไหวคะพิมพ์สู้สู้สู้เร็วไม่ไหวแล้วพิมพ์สู้สู้สู้เร็วสู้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 หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อยตอนนี้นะคะคือแบบถ้า ถอดเสื้อผ้ามาบิดน่ะ บิดออกมาเป็นน้ำได้เลยนะคะ เปียกทุกตรงค่ะไม่มีตรงไหนไม่เปียกเปียกยังร่องตรูด โอ้ ไปต่อค่ะ เซตสุดท้ายแล้วนะคะของท่านี้ อ่ะหนึ่งสองสามฮึบ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ กดแขนลงไปจ้า หายใจ โอ้ เหนื่อย เหนื่อย หายใจก่อนนะคะเต้นไปให้ตัวเองคึกคักคึกคืนเข้าไว้ยิ่งเรามีความสุขมากเท่าไหร่อะดรีนาลีนน่ะก็ยิ่งยิ่งหลั่งออกมาดีมากขึ้นเท่านั้นนะคะดังนั้น เรากำลังกายอย่าทุกข์ใจ ทุกข์ใจเอาไปโยนทิ้งน้ำให้ความออกกำลังกายเป็นความสุขนะคะ เรามาถึงท่าสุดท้ายของเราแล้วในวันนี้ ท่าสุดท้ายเราก็จะต้องเล่นหน้าท้องกันซะหน่อยนะคะเป็นการเก็บหน้าท้อง ให้หน้าท้องเรา คงความ สวย และมีร่องการมีร่องไม่ยากการทำตัวเองผอมไม่ยากแต่การรักษาร่องไว้นี่สิยากที่สุดเพราะหลายคนรู้แล้วว่าทำยังไงเพื่อให้ลดน้ำหนักและเคยลดน้ำหนักลงมาได้แล้วแล้วก็กลับไปอ้วนอีกเพราะว่าพอรู้เสร็จร่างกายมันฉลาดขึ้นค่ะร่างกายมันจะแบบเฮ้ยรู้แล้วว่าทำยังไงเคยลดได้เดี๋ยวค่อยลดกินก่อนแล้วก็ลดทีหลังมันไม่เคยมันไม่เคยทำให้เราแบบรักษามันไว้ได้มันก็จะมามาไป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 มามานะคะดังนั้นทำทุกวันแหละให้มันสม่ำเสมอมันจะได้อยู่กับเรานานๆมาค่ะ ท่าสุดท้ายขออนุญาต ด้านนี้นะคะ อ่ะ นอนลงค่ะ นอนลงตบมือ อ่ะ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 แบบนี้ท่าง่ายมากเลยแค่ให้นอนตบมือสบายๆเดี๋ยวเป็นหันด้านนี้ดีกว่าจะได้ไม่โป๊นะคะ อ่ะนอนตบมือสบายๆนะคะซ้ายขวานับหนึ่งทำยี่สิบครั้งนะคะทั้งหมดห้าเซตนะคะพร้อมแล้วยกตัวขึ้นมาด้วยยกศีรษะขึ้นมาด้วยยกขาขึ้นมาด้วยพร้อมแล้วไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อึบยืดค่ะ ทำไมต้องให้ตบมือ เพราะว่าเราจะได้ไม่โกงนะคะ ร่างกายเรามาชอบโกง เพราะเวลายกขาอย่างเงี้ย ก็จะเผลอโกงนะ โอเค ใครที่เจ็บต้นคอแล้วยกต้นคอลอยไม่ไหว เดี๋ยวเรามาลองทำแบบไม่ต้องยกกันบ้างค่ะ แต่พอไม่ยกปุ๊บนะคะ ก็จะต้องให้หลังติดเบาะนะคะ แล้วก็ยกขาให้สูงหน่อย พร้อมแล้วไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ดีมาก สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ฝืบ ยืดลงช้าๆค่ะ หายใจเข้าออกสบายๆ หายใจเข้าออกสบายๆนะคะ พยายามกดหลัง ให้ติดเสื่อโยคะหน่อย ฮู้ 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 พร้อมแล้วเซตที่สามค่ะ ยกขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวอันนี้ยกคอด้วยนะคะทุกคน พร้อมแล้วทำสลับกันก็แล้วกัน จะได้แบบรู้สึกแบบเออใช้หน้าท้องครบทุกส่วนเลย ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ฮึบ ยี่สิบ เย้ เซตแรกๆก็ยังไม่รู้สึกอะไร เซตที่สองแค่ตึงๆ เซตที่สามเริ่มมา มันมา มันมา มันตึง มันมา ไปเซตที่สี่กันเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้เหนื่อยนะคะ อันนี้ แต่เป็นการแบบ ช่วยในการแบบใกล้ๆ cool down แล้ว เล่นน้อยๆหน่อย เพราะวันนี้เรามีแค่ห้าท่า พร้อมแล้วไป หนึ่ง สอง up สาม up สี่ up ห้า up หก ไปไป เจ็ด แปด เก้า ฮึบ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เย้ อีกเซตเดียว อีกเซตเดียวทุกคน ตอนนี้นะคะ คือเปียกไปหมดแล้ว ทางที่อากาศเย็น เย็นจนหนาวเลยล่ะ ต้องใส่เสื้อคลุมมา แล้วก็เปิดพัดลมสองตัวเป่า ยัง ยังร้อน เหงื่อยัง burn แบบสุดมาก มาเซตสุดท้าย ยกศีรษะขึ้นมาเลย เกร็งหน้าท้องไว้นะคะ พร้อมแล้วไป หนึ่ง สอง สาม สี่ up ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า up ยี่สิบ เย้ ใครที่แบบโอ้โหเล่นแล้วเจ็บต้นคอนะคะ เดี๋ยวพายืด ทำมือแบบกดไลค์ค่ะ ดันขึ้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ประสานกันค่ะ กดศีรษะลงนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เยี่ยมมากค่ะ เอามือไปด้านหลังนะคะ วันนี้เล่นแขนเยอะ อุ้ยยุงยุงยุง เอามือไปด้านหลังดึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เยี่ยม เยี่ยมจ้า วันนี้นะคะก็ จบแล้วสำหรับการ cardio ประมาณ ยี่สิบ นาทีของเรานะคะ ง่ายๆ สามารถทำได้ที่บ้าน ทำได้ก่อนอาบน้ำก็ได้ ก่อนอาบน้ำตอนเช้าไปทำงานก็ได้ ตื่นเช้านิดนึง ทำหรือว่าทำก่อนนอน ก่อนอาบน้ำนอน ก่อนนอนทำไม่ได้นะคะ จะร้อนมาก ทำก่อนอาบน้ำนอนค่ะ กลับถึงบ้านมา ทำงานบ้านอะไรเรียบร้อยแล้ว ออกกำลังกายสัก ยี่สิบ นาที แล้วก็อาบน้ำ แล้วก็เข้านอน จะสบายตัวแล้วก็หลับลึกมากๆเลยนะคะ ฝากติดตามเพจ Benny To Fit ด้วย พบกันใหม่พรุ่งนี้จ้า สวัสดีค่ะ